เฮียเหลียงพารวยวังนี้อัวจะพาลื้อไปดูฟุตบอลบราซิลกลางตอนนี้ลีกบราซิลอ่ะอีเตะมา12นัดแล้วอัวก็เพิ่งรู้คู่เนี้ยเตะกลาง6 โมงเช้าวันอังคารแต่อัวถือว่าเป็นบอลวังจันทร์ละกันนะเซาเปาโลอีจะเปิดบ้านเจอกับพาลไมรัสทีมใหญ่ทั้งคู่เลยเจ้าบ้านเซาเปาโลอ่ะฤดูกาลเนี้ยอีเสริมทัพเยอะนะตัวดีลีก็เยอะอีซื้อมาจากอินเตอร์นาซิอองนาอัวไปส่องมาบางตัวอีก็ซื้อจากซานโตสแต่ลืออย่าลืมนะตัวลีลีซื้อมาอีก็ต้องใช้เวลาปรับตัวปรับกับระบบทีมตอนเปิดฤดูกาลอ่ะอีก็เล่นดีอยู่หรอกแต่ช่วงหลังๆอ่ะอีเริ่มเขวให้อัวเห็นนะ5นัดหลังสุดอ่ะอีชนะแค่นัดเดียวเองแล้วเสียประตูบ่อยๆเล่นมา12นัดอ่ะอีเสียไป13ประตูแล้วอ่ะนี่ถ้าเฉลี่ยมาเนี่ยอีเสียประตูทุกนัดเลยนะแต่พาไมรัสอ่ะอีเล่นดีตัวหลักๆของอีอ่ะอยู่กันครบไม่ออกไปไหนเลยเล่นกันมานานหลายฤดูกาลแล้วเล่นมา12นัดนะอีเล่นเก่งมากเลยนะอียิงประตูเยอะที่สุดในลีกเลยอ่ะยิงไป23ลูกกองหลังอีก็เหนียวนะเสียไปแค่7ประตูเองอ่ะยิงผงงานช่วงหลังไม่ต้องพูดถึงเลยนะอีเล่นมา10นัดหลังสุกอ่ะอีเสมอนัดเดียวที่เหลืออีก9นัดอ่ะอีกชนะหมดเลยถ้าพูดถึงบอลลีกบราซิลตอนเนี้ยพาเมรัสอ่ะอีครบเครื่องสุดละยิงเขาก็ได้เยอะเสียประตูก็แทบไม่เสียเก็บ clean sheet ได้หลายนัดเลยนัดนี้อ่ะอีเสียเปรียบอย่างเดียวอีต้องบุกไปเยือนเซาเปาโลและเซาเปาโลอ่ะอีเก่งในบ้างแต่อัวว่านะอัวซื้อความเหนียวของพาเมรัสดีกว่าอย่างแย่สุกๆอ่ะอัวว่าก็คงแค่เสมอไม่ถึงขั้นแพ้หรอกแต่โอกาสชนะน่ะอัวว่าก็มีไม่น้อยเอาเป็นว่านัดเนี้ยอัวซื้อใจความแน่นอนของพาเมรัสอีละกังนะอัวว่าพาเมรัสอีบุกมาเฉือนได้แบบฉิวเฉียดละกัง 1-0 ไปถ้าใครชื่นชอบคลิปอัวก็กดติดตามช่องอัวไว้ด้วยนะอัวขอปังผู้ติดตามนิดนึงแล้วสัญญาว่าจะมีทีเหล็กมาให้ลื้อเรื่อยๆนะ